มาดูธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติวันนี้ค่ะ วันนี้เราออกมาสูดอากาศนะคะ มีความสุขค่ะ อันนี้ทางลงนะคะ ดูค่ะ หิมะก็ตกไม่หยุดนะคะ ตกเรื่อยๆ ธรรมชาติสร้างค่ะ นี่ มืดมนค่ะ ข้างบนนี่นะ อากาศ แต่ก็สวยงามค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ตกตลอดเนาะ ตกตกหยุดหยุดเนาะ ก็บรรยากาศโดยรวมตรงนี้ค่ะ แล้วก็ให้ดูเนาะ บรรยากาศโดยรวมทางนี้เราก็ยังทำอะไรมากไม่ได้ เพราะเขาก็ยังเย็นอยู่ ยังติด -2 อยู่นะคะ แล้วก็หิมะยังอยู่ค่ะ เราก็ยังไม่สามารถจะปลูกอะไรได้ ได้แต่เตรียมการ เตรียมการไว้ว่าจะทำยังไง เพาะปลูกแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คถนนดูว่าถ้าเราขับรถลงไปเนินเนี่ย ตรงนี้เนินนะคะ นี่เนินสูงมาก เราจะไปเช็คดูนะคะ ก็โอเคนะคะ โดยรวมแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาถ้าเกิดเราขับรถลงไปตรงนี้เนาะ แต่ขาขึ้นนี่ไม่แน่ใจค่ะ ว่าจะลื่นหรือเปล่า เพราะว่าโดยการเช็คถนนแล้วมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในการขับขี่เหมือนเดิม เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนเนาะ โดยรวมถนนที่เราจะขับลงไปนี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ แม้แต่เดินเราก็ต้องระมัดระวังตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ ขาวโพลนค่ะ ขาวโพลนค่ะ เราไม่แน่ใจว่าเราจะต้องขูดเล็กๆน้อยๆหรือเปล่า แต่ดูโดยรวมแล้วตอนขับขึ้นนี่แหละปัญหา เราไม่กล้ารับประกันเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พามาชมสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกเพื่อสุขภาพของเราเนาะ อยู่แต่ในบ้านมันก็แออัด ยัดเยียดความรู้สึกออกมาผ่อนคลาย มีความสุขค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ